วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของ Warboss ผู้ยิ่งใหญ่แห่งออร์คครับผม Ghazghkull Thraka นะครับ ตั้งแต่อดีตเลยนะ ตั้งแต่เขาเป็นเด็กเลยเนี่ย Ghazghkull ครับตอนแรกเนี่ยเป็นแค่ออร์คพื้นๆเลยดาดๆไม่มีจุดเด่นเลยครับ ก็เติบโตออร์คปกติผมตามสไตล์ของพวก boy อ่ะสู้ๆเก็บเลเวลเป็น เก่งขึ้นมาหน่อยเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นหัวหน้าแก๊งเสร็จปุ๊บเป็น Warboss ก็ดูแล้วไม่มีอะไรที่ทำให้ Ghazghkull เป็นอย่างทุกวันนี้ได้เลย แต่ปรากฏว่ามีเหตุการณ์นะครับ คือ Ghazghkull เนี่ยไปตี marine เข้าครับ ก็สู้กันยับครับผมซัดกันนัวเนีย แล้วมีกระสุน marine ลูกหนึ่งครับ กระสุนปืน bolter เนี่ยยิงทะลุเข้าหัว Ghazghkull ครับปักเข้าไป ใครเห็นก็ว่าตาย แต่ Ghazghkull ไม่ตายครับผมคือแบบโอ้เข้าหัวแล้วทำยังไงดี ก็โดนลากกลับไปรักษาครับ เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นเหมือนเป็น Warboss แล้วเนาะ พวก Painboy นะฮะ ชื่อว่า แมดด็อกกรอสนิกครับผม ก็ทำการรักษา Ghazghkull จนหายดี ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพอรักษาหายดีเสร็จปุ๊บ มันก็ควรจะกลับมาเป็นออร์คปกติถูกป่ะ แต่ Ghazghkull ไม่ครับผม Ghazghkull ที่ได้รับการรักษาเนี่ย เห็นภาพนิมิตของเทพเจ้าแห่งออร์คครับก็คือ กอกและมอกนะครับ คนหนึ่งเป็นเทพเจ้า กอกเนี่ย ดุร้ายแต่ ขี้โกง ส่วนมอกเนี่ยขี้โกงแต่ดุร้าย มันต่างกันยังไงอะอย่าไปถามออร์คนะครับ ถ้าคุณถามออร์คว่ากอกกับมอกต่างกันยังไงเนี่ย คุณโดนกระทืบไปนะครับ ดังนั้นครับ Ghazghkull เห็นนิมิตเทพเจ้าโอ้ จากการโดนยิงปุ๊บเราไม่คาดเห็นนิมิตของกอกและมอกดังนั้นเนี่ย เราจะไม่เป็นแค่ ออร์ค ดัดดาดที่ปล้นชิงฆ่าปกติต่อไป คนก็งงเฮ้ยไม่ใช่คนออร์คก็งงว่าลูกพี่ลูกพี่ทำอะไรเหรอ เราจะทำสงครามครั้งยิ่งใหญ่ รวบรวมออร์คทั้งจักรวาลเป็นหนึ่งเดียว และทำการ The Great Waaagh นี่คือจุดเริ่มต้นของความบรรลัยชิบหายของจักรวาลนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยออร์คมันไปทั่วเลยถูกป่ะ ดาวนู้นมีออร์คตรงนี้มีออร์คอะไรเงี้ย มันก็แบบ Waaagh ไปทั่ว มันไม่ได้คิดว่าจะแบบ รวมตัวกันขนาดนั้นอะตีกันเองด้วยซ้ำแต่ถ้าเกิด Ghazghkull ทำสำเร็จ รวมออร์คทั้งจักรวาลมาได้ แล้วทำ The Great Waaagh เนี่ยครับ บอกเลยว่า Great Crusade ก็ Great Crusade เถอะไม่เหลือผม Tyranid ก็ไม่น่ารอดครับ เพราะว่าคุณจะเห็นคลื่นสีเขียวขนาดว่าคือมาเนี่ย กลืนกินจักรวาลเลยครับ แน่นอนครับว่าเมื่อมีเป้าหมายแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จถูกไหมฮะ Ghazghkull ก็เลยเริ่มสร้างชื่อด้วยการทำสงครามใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สงครามใหญ่ที่ทำให้ Ghazghkull เป็นที่รู้จักคือสงครามที่ Hive World Armageddon ครับผม Ghazghkull เนี่ยนำทัพบุกไปทำศึกครั้งนี้ด้วยตัวเองครับ การบุก Armageddon ของ Ghazghkull เนี่ยเป็นอะไรที่แบบป่าเถื่อนมาก Hive City เนี่ยเรียกว่าแทบจะเละเป็นโจ๊กครับผม ร้อนถึง Imperium Guard ก็คือพวก ทหารขององค์จักรพรรดิเนี่ยครับ แล้วก็พวก Space Wolf ตัวตึงเลยเนี่ย มาร่วมวงในการสงครามครั้งนี้ด้วย มันถึงขั้นมีแคมเปญหนึ่งที่เป็นเรื่องของ Space Wolf ตีกับออร์คเลยนะ จำชื่อไม่ได้ Space Wolf เองก็เป็นเผ่า Space Marine ที่แบบว่าเน้นการบวกประชิดอยู่แล้ว ซึ่งก็ตรงกับออร์คเลยว่า อ้าวนายต่อยเก่งเหรอ ฟันเก่งเหรอ มาสู้กันดิ คือออร์คเนี่ย พูดนิดนึงคือ มันไม่ใช่เผ่าที่ชอบการยิงแลกกันอะออร์คเกลียดเท้ามากไอ้พวกขี้โกงหลบอยู่หลังเสาแล้วก็ยิง แต่ Space Wolf เนี่ยครับ วิ่งมาบวก เอ้ยออร์คชอบเว้ยอย่างเงี้ย ก็ยิ่งทำให้ความมันของออร์คเพิ่มขึ้นอีก วิ่งมาบวก Space Wolf มี Imp Guard ให้สู้เรียกว่าซัดกันนัวเนียที่อาร์มาเกดอนครับผม อันนั้นเรียกว่าเป็นสงครามครั้งที่สองนะฮะ ครั้งนี้เนี่ย ฝั่ง Imperium เอาชนะได้ครับผม Ghazghkull บอกโหแม่งไม่ไหวว่าโดนอัดสนุ่มเลย ขอหนีก่อน หนีเสร็จปุ๊บ มันก็วางแผนว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะกลับมา มันถึงแม้ว่า Ghazghkull เป็นออร์คก็จริงครับ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ออร์คที่แบบป่าเถื่อนอย่างเดียว มันเป็นดุร้ายและขี้โกงด้วย มีความเป็นทั้ง กอกอ่ะถูกแล้วกอกดุร้ายแต่ขี้โกง มอกขี้โกงแต่ดุร้ายโอเค เหมือนกันแหละอ่ะกอกและมอกนะฮะคือ Ghazghkull คิดว่าตัวเองได้มีนิมิตนี้อยู่ เขาเชื่อว่าพระเจ้าได้นำทางเขาทั้งกอกและมอกนำทางเขาดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาแก้แค้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากการพักรักษาตัวจนหายดีครับผม Ghazghkull ก็บอกว่าครั้งนี้เราต้องมาให้หนักกว่าเดิมครับ ก็รวบรวมออร์คทั้งจักรวาลมามากกว่าเดิม แล้วบุกที่ Hive World Armageddon อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ย เรียกว่า มันเรียกว่าปั่นป่วนไม่เรียกว่าเละเป็นโจ๊กครับผม เพราะว่า ออร์คที่ Ghazghkull พามาด้วยนะฮะ มาจากหลายเผ่าเลยอะคือแบบ เจอใครก็ชัวร์นะครับ มาเป็นกองเลย แล้วคราวนี้เนี่ย ทางฝั่งของมนุษย์เองก็รับมือไม่ไหว แล้วต้องเรียกพวกแบบ Space Marine chapter อื่นมาช่วยด้วย Titan Legion พวกแบบตัวใหญ่ที่แบบเป็นหุ่นตัวเท่าเท่าตึกอะมาช่วยกันยิง รวมถึง Imperial Guard อีกหลายหน่วยนะครับ มาช่วยกันป้องกัน Hive City ไว้ ไม่ให้มันเละไปมากกว่านี้ครับผม ก็หลังจากสู้อย่างยาวนานครับ ก็ถือเป็นการต่อสู้ที่เรียกว่าเกิดการ stalemate ขึ้นมา stalemate เป็นภาษาหมากรุกครับคือสองฝ่ายเนี่ย ไม่มีใครชนะ คือผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ แต่สุดท้ายไม่มีใครแบบชนะเด็ดขาดนะผม แล้วก็คนที่โดดเด่นตอนนี้ต้องยกให้เป็น Commander ยาริกครับ เพื่อนรัก Ghazghkull พูดถึงนิดนึง ยาริกเนี่ย เป็นมนุษย์ ไม่แม้แต่เป็น Space Marine นะผม แต่มีแขนกลและไปสู้กับ Ghazghkull ครับ Ghazghkull ถือว่าไอ้นี่มันเป็นมนุษย์ใจถึงเว้ย เพราะว่าตัวไม่อย่างเล็กเลย แต่กล้าบวก Ghazghkull ด้วยกำปั้นเหล็ก และก็น่าเป็นดาบครับผม ซึ่ง Ghazghkull ให้ความนับถือยาริกมากนะ บอกเลยว่าเฮ้ยเนี่ย ไอเนี่ย มัน know how to fight มันไม่ใช่พวกมนุษย์ทั่วไป มันรู้จักสู้ อ่าเนี่ยฮะ ก็เป็นคู่ เรียกว่าคู่แค้นได้ไหม ก็เรียกว่าคู่รักเลยดีกว่าครับผม คือแบบ Ghazghkull เจอยาริกก็อยากบวกด้วย ยาริกเจอ Ghazghkull แบบไอ้สัตว์มึงต้องตายเลยฮะ ซัดกันนัวเนีย แต่ยาริกยังรอด พี่เป็น Imperium Guard ภาษาอะไรวะ เก่งกว่า Space Marine อีก พูดแล้วมันปากขออีกนิดนึง ยาลิกตามเนื้อเรื่องตายแล้วนะครับ Ghazghkull กำลังตามหาว่าใครฆ่ายาลิกครับผม เพราะว่ามันเป็นเหยื่อของเขาครับ ใครแย่งเหยื่อของ Ghazghkull ไปเนี่ย มันต้องตายครับผม เดี๋ยวไว้มีโอกาสเล่านี้ยาวๆอีกทีหนึ่ง ส่งท้ายครับมาพูดถึงความเก่งกาจของ Ghazghkull กันบ้างดีกว่า Ghazghkull เก่งยังไงครับผม Ghazghkull เนี่ยมีความเก่งอยู่สามอย่างด้วยกันครับก็คือข้อแรกครับ มันเป็นพวก tactical ด้วย Warboss ส่วนใหญ่มีแต่กำลังไม่มีสมองครับผม Ghazghkull เป็นออร์คไม่กี่ตัวที่มีทั้งสมองและกำลัง เป็นทั้งกอกและมอกในตัวเดียวกัน นี่คือความเก่งอย่างที่หนึ่งนะฮะ คือคุณเจอ Ghazghkull เนี่ยนึกว่าจะวิ่งใส่ตรงๆบางทีมันมีอาจจะมีแผนดักซุ่ม ประกบล้อมปราบคุณก็ได้นะ ระวังให้ดีเวลาเจอ Ghazghkull เนี่ย ข้อที่สองครับ Ghazghkull เป็นความเชื่อในพระเจ้า คือออร์คเนี่ยมันยิ่งเชื่อยิ่งเก่งถูกป่ะ แล้ว Ghazghkull ดันเชื่อว่ากอกและมอกเนี่ยให้ ให้อำนาจมันมา พอมีความเชื่ออย่างเข้มแข็งอย่างนั้นเนี่ย แล้วออร์คตัวอื่นช่วยเชื่อด้วยเนี่ย มันเลยกลายว่าไอ้ฝูงออร์คฝูงนี้เนี่ยโคตรอันตราย มีความเชื่อ มีพละกำลัง และมีแผน นอกจากนั้นครับตัว Ghazghkull เองเนี่ยยังเป็น Warboss ที่ใหญ่เป็นพิเศษ ใส่ไข่แล้วฮะ คือ ถ้าเป็น Warboss บอกขนาดทั่วไปเนี่ยมันก็เก่งอยู่แล้วถูกป่ะ แต่ Ghazghkull เนี่ยครับมันทั้งใหญ่และแข็งแกร่งกว่าพวกนั้นครับผม แล้วชุดเกราะของมันเองรวมถึงอาวุธมันเนี่ย ถูกดัดแปลงโดยพวก Ork Mek ที่แบบจัดเต็มนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันครบเครื่อง สิ่งที่ Ghazghkull วางแผนเอาไว้คือ มันจะรวมออร์คทั้งหมด ให้ไม่ต้องตีกัน พวกเจ้าจงมาอยู่ใต้ธงของข้าผม แล้วมีผู้นำอย่างเงี้ย แล้วทำคลื่นสีเขียวถล่มจักรวาลอ่ะ มันจะเดือดขนาดไหนครับผม ดังนั้นเนี่ย ใน edition ที่สิบเนี่ย Tyranid มาแรงถูกไหม เดี๋ยวสักสิบเอ็ด สิบสองอะไรเงี้ยนี่แหละ ผมว่าออร์คก็ต้องได้มีบทเด่นนะผม เพราะว่า Ghazghkull เนี่ย แค้นมานานแล้วว่าใครฆ่ายาลิกกูจะไปฆ่ามัน นั่นแหละครับเรื่องของ Ghazghkull ออร์คมีเรื่องอีกเยอะนะครับ ก็จะมีทั้งเรื่องของการเผ่าพันธุ์ชาติกำเนิด การรักษาต่างๆที่แบบดูมันดูเวอร์มาก คนจะรู้จักออร์คกันแค่เรื่องของความบ้าพลังกับเรื่องของความเชื่อเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยออร์คมันมีประเพณีต่างๆที่เยอะมากมาย รวมถึงความเชื่อในสองเทพก็คือกอกและมอกด้วย ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วตอบได้ว่ากอกและมอกต่างกันยังไง ถือว่าเก่งมากครับผม ผมพูดมาสี่รอบผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้กอกกับมอสมันต่างยังไง แต่ที่แน่ครับวันนี้คือเรื่องของ Ghazghkull ครับ Warboss ที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้ของ Warhammer โฟร์ตี้เค สำหรับวันนี้จบแล้วครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้า เหล่าพี่น้องออร์คทั้งหลาย ว้า